สำหรับวันนี้เรามาคุยเบาๆนะคะ ในวันศุกร์ที่หลายๆคนอาจจะแอบขอลาเพิ่มเติมนะพี่หนูดีจะได้ยาว 5 วันเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องถ้าภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า
<laughs> ใช่
Good Samaritan ก็แปลเป็นไทยก็หน้าที่พลเมืองดี คือตอนเด็กๆเราอาจจะได้ยินคำนี้ แต่พอโตมาแล้วเราได้ยินข่าวอะไรบางอย่าง เราก็อาจจะแอบงงว่าไม่ใช่แค่ที่ไทยหรอกที่ต่างประเทศก็มีว่าเวลาเกิดเหตุส่วนมากคือจะมันน่าเศร้าว่าคนเลือกที่จะถ่ายคลิปบันทึกคลิป แต่ไม่เอาตัวเองเข้าไปแบบหยุดนะ หรือคอยเบรกสถานการณ์ไม่ให้มันลุกลามไปมากกว่าเดิม แต่ดิฉันเข้าใจนะบางคนก็กลัวไงว่าเอ๊ะเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายที่โหดร้ายนั้นเขาอาจจะมีมีดมีปืน ถ้าเราเป็นพลเมืองดีพุ่งเข้าไปแล้วเราโดนลูกหลงตายมาแล้วที่บ้านฉันจะทำยังไง มันก็คิดได้สองแบบ แต่ทีเนี้ยเราก็จะเห็นว่าการที่แสดงตนเป็นพลเมืองดีแบบฮีโร่น่ะก็มีบ้างในข่าวเนาะแต่อาจจะค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งหรือว่าได้ยินอะไรแปลกๆแล้วเราก็ปล่อยผ่านไปโดยที่ไม่ได้แจ้งตำรวจอย่างเงี้ยพี่หนูดี
ใช่คืออันเนี้ยต้องบอกทุกคนนิดนึงนะคะว่ามันจะมีหลายเหตุการณ์นะหลายหลายรูปแบบที่เราอ่ะจะสามารถเป็นพลเมืองดีได้โดยที่เราอ่ะยังคงปลอดภัยแล้วก็เรายังได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้น่ะต้องบอกว่าในเคสของสาวน้องน้องสาวประเภทสองเนาะที่โดนฆ่า
ชายจีน
นะคะ ใช่ไหมโดยชายจีนเนาะซึ่งเป็นเคสที่แบบคือมันไม่ใช่ว่าเป็นกรณีว่าผัวเมียตีกัน
อืม
แบบแล้วผู้ชายกล้ามใหญ่มากแล้วเราพุ่งเข้าไปขวางตรงกลางแล้วเราตายไปด้วยคือ
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นเคสที่แบบเสียงมันร้องดังเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืม
แล้วก็เราอยู่ในห้องของเราสามารถโทรแจ้งความได้
ค่ะ
แล้วหรือไม่งั้นก็คือแบบไปตบประตูหรืออะไรให้เขาแบบหยุดหยุดไปอะไรเงี้ย
อืม
คือมันเป็นเคสที่การช่วยอ่ะ เรามีโอกาสที่จะปลอดภัย100% อ่ะอันนี้ก่อนมันก็เลยเกิดเป็นความตกใจของคนไทยกลุ่มใหญ่ไงว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเราทำไมไม่ช่วยอะไรประมาณนี้
อืม
คือบางคนอาจจะแบบคนทะเลาะกันเราอย่าไปยุ่งบางทีเราไม่รู้ไงว่าเขาทะเลาะสองฝ่ายอะแรงเขาเท่ากันหรือเปล่าหรือว่าฝ่ายหนึ่งอะโดนย่ำยีอยู่ถูกไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่บางคนเขาอาจจะเข้าใจว่าด้วยความที่เป็นพัทยาและ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ ใช่
สถานที่นั้นอาจจะเป็นสถานที่ที่มีการนัดมาสำหรับการแลกเปลี่ยนธุรกิจบางอย่างไงเขาก็อาจจะเข้าใจว่าหรือเป็นในแนวความชอบที่จะต้องเสียงดังหรืออะไรแบบนี้ไหมเป็นไปได้ไหมพี่หนูดี
อ่ะ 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 เป็นไปได้คือในความคิดเห็นหนูดีนะเอาพูดแบบตอนแรกหนูดีก็รู้สึกโอ้ทำไมแม่บ้านแบบใจร้ายจังปล่อยให้คนเขาฆ่ากันอยู่ในห้องข้างๆไม่ทำอะไรเลยเหรอแต่เขาว่าบอกเจ้าหน้าที่วันรุ่งขึ้นไง
เออ อืม
เขาก็เลยกะว่าคือในความพอมาดูเหตุการณ์ประกอบทั้งหมดคิดว่าเขาอะน่าจะอยากเข้าไปเพื่อจะตักเตือนด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปเพื่อจะหาศพด้วยนะเข้าไปเพื่อจะตักเตือนคือเขาอะหนูดีคิดว่าในความคิดของคุณแม่บ้านอะ
อืม
มั่นใจ100%เลยว่าคนทะเลาะกันแล้วสมยอม
ค่ะ
เพราะเขาจะเข้าไปตักเตือนตอนเช้าทำไมถ้าเขาถูกว่า
อืมอืม
คือแบบมันตรรกะการคิดมันไปในรูปแบบนั้นเพราะฉะนั้นดิคิดว่ามันต้องเปลี่ยนใหม่เราทุกคนอ่ะจะต้อง
ค่ะ
assume ไปเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ร้ายไปเลย100%
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมต่อให้คุณอ่ะไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน99ครั้งแต่คุณได้ช่วยคนหนึ่งครั้งอ่ะ
ค่ะ
คุณ save ได้หนึ่งชีวิตนะคุณต้องคิดเลยว่าทุกอย่างมันคือเรื่องร้าย
อืม
เพราะว่าหนูดีเป็นคนชอบดูคดีฆาตกรรมในอเมริกาไงเพราะดิฉันอยู่อเมริกามานานมากดิฉันรู้ว่าอเมริกาเนี่ยตายกันง่ายๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนโรคจิตวิปริตมันเยอะมากคุณแบบ
ค่ะ
จับไปกักขังหน่วงเหนี่ยวที10 ปี20 ปีจนเอาเด็กไปอย่างถ้าเราดูเคสแบบเจซี่ลีดูการ์ดที่แบบน้องโดนหรืออแมนดาเบอรี่ที่เอาไปขังไว้เป็น10
อืม
ปีคือน้องต้องคลอดลูกเองอะ
ค่ะ อา
ไม่ใช่แค่โดนข่มขืนต้องคลอดลูกเองด้วยอ่ะไม่แบบไม่ได้มีใครช่วยอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะอย่างหนูดีท่านดีได้ยินอะไรอย่างเงี้ยหนูดีจะต้องรีบช่วยก่อนเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็จะบอกว่าตัว Good Samaritan Law นี้พูดสำหรับคนไทยหลายๆคนที่จะไปอเมริกาแล้วไม่เคยได้ยินกฎหมายอันนี้นะคะกฎหมายอันนี้ชื่อ
ค่ะ
Good Samaritan Law จริงๆอ่ะมันไม่ได้สร้างมาในกรณีว่าเอาไว้ลงโทษคนที่ไม่ช่วยเหลือผู้อื่นเวลาคนอื่นเขามีปัญหา
อืม
แต่มันเป็นการสร้างกฎหมายขึ้นมาเผื่อเราไปช่วยเขาแล้วช่วยแล้วมันไม่ได้ผลดีอ่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ถูกฟ้องร้องคือกฎหมายจะคุ้มครองเราไม่ให้ถูกฟ้องร้องอันนี้ในกรณีแบบอย่างตัวหนูดีเลยนะตอนหนูดีอยู่ในอเมริกาหนูดีเรียน
ค่ะ
first aid and CPR
อืม
ก็คือ ในมันจะมีอยู่บางรัฐแล้วมีอยู่ยุคหนึ่งที่คนที่ไม่รู้ CPR เนี่ยไม่จำเป็นต้องช่วยถ้าใครอ่ะลงไปแบบหมดลมหายใจไปต่อหน้าแต่คนที่รู้
ค่ะ ค่ะ เออ
CPR เนี่ยต้องช่วยถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเราอ่ะรู้แล้วเราอ่ะไม่ช่วยเราอ่ะมีความผิดอ่ะทีเนี้ยประเด็นมันก็คือว่า
อืม
เวลาไปช่วยอะมันไม่ได้รอดทุกคนเนี่ยคุณปูเป้โดยเฉพาะบางคนอ่ะอย่างผู้ใหญ่คนหนึ่งในอเมริกาดีรู้จักเขาสลักที่หน้าอกเลยนะ
อา อืม
เขาสลักที่หน้าอกเลยแบบเหมือนเป็น แทททูอะค่ะว่า
สักอา
สักอะสักขอโทษ <laughs> สลักสักสักว่า
ค่ะ
do not resuscitate หมายความว่าห้ามปั๊มหัวใจ เขาไม่โอเคคือถ้าปั๊มกลับมาเขากลัวเขาจะเป็นผักแล้วก็เป็นภาระผู้อื่น
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อย่างนั้นอะเราอะไปช่วยปั๊มหัวใจบางทีขึ้นมาแล้วเขาแบบเป็นผักไง
อืม
หรือบางทีแบบปั๊มผิดปั๊มถูกแบบเวลาปั๊มบางทีคือ
เป็นเจ้าหญิงนิทราซี่โครงหักบ้างอะไรอย่างงี้อืม
เราอยู่ในลักษณะซี่โครงหัก อะ เพราะฉะนั้นอันนี้กฎหมายมันจะคุ้มครองแต่ตัวหนูเดียสาระสำคัญของกฎหมาย Good Samaritan เนี่ยคือให้ส่งเสริมให้ประชาชนมีความกล้าในยามฉุกเฉินโดยลดความกังวลเกี่ยวกับผลทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นจากการช่วยเหลือกฎหมาย Good Samaritan จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างสังคมที่มีการเอื้อเฟื้อและห่วงใยกันมากขึ้นแล้วอยากสรุปทิ้งท้ายนิดนึงว่าหนูเดียชอบดูแบบคนที่เขาว่าติดคุกในอเมริกาแบบโดยเฉพาะคดีย่องเบาปล้นบ้านอ่ะ
ค่ะ อืม
ที่เราเคยเอามาแชร์แล้วเขาบอกว่าเขาว่าจะไม่ชอบปล้นบ้านที่เพื่อนบ้านอ่ะ เผือกเรื่องชาวบ้านเพราะว่าสมมติเขากำลังจะงัดเนี่ยกำลังจะย่องเบาแม่ฉันกำลังจะงัดสะเดาะกลอน
อ่า หนูทำอะไรเหรอจ๊ะเออ
เพื่อนบ้านโผล่หัวมา เออไอ้หนูทำอะไรอะลูกอะเป็นเพื่อนเขาอะลูกอะบอกลุงที่เอาเขาไปอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ฮะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นการเผือกเรื่องชาวบ้านเป็นสิ่งที่ save สังคมมากๆอันนี้ทำเป็นเล่นไปนะคุณช่วยชีวิตคนได้เยอะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้ศัพท์ใหม่เขาเรียกสทร ทีนี้คุณหนูดีฮะมันก็มีสิ่งที่สะท้อนมีคุณผู้ฟังคอมเมนต์มาว่าบางทีนะโทรไปแจ้งตำรวจก็ไม่มาอย่างเหตุการณ์ที่ล่าสุดเลยค่ะผู้หญิงไทยมี stalker เป็นชาวเมียนมา แล้วก็คือรังควานส่งข้อความมาตามมาถึงที่พักเธอก็แจ้งตำรวจไปแต่ตำรวจบอกว่าเหตุยังไม่เกิดซึ่งเธอก็บอกว่าเอ้าจะต้องรอเหมือนข่าวสมัยนู้นที่มีคนแจ้งว่าลูกคลุ้มคลั่งแล้วกลายเป็นว่าตำรวจบอกเหตุยังไม่เกิดในที่สุดลูกก็บ้า
อืม เนี่ย
สังหารแม่อะไรเงี้ยคือมันมีเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องนี้เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะไปพึ่งใครพอออกสื่อเท่านั้นแหละคุณหนูดีปึ๊บปั๊บรวดเร็วมากตำรวจบอกโอ้เดี๋ยวจะไปตามสื่อว่าเมียนมานั้นเป็นใครเข้ามาในประเทศได้ยังไงถูกหรือเปล่าเอาแล้วทำไมเราต้องไปหาสื่อก่อนล่ะฮะเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีอยากจะพึ่งก็พึ่งไม่ได้
คือต้องบอกว่าเนี่ยแหละสังคมเรานะบางทีนะมันจะต้องใช้วิธีการ shame คือการประจานให้ละอายเอาจริงๆอันเนี้ยนะเป็นอะไรที่หนูพูดกับผู้ปกครองที่โรงเรียนแบบหลายรอบมากๆนะว่าโลกใบนี้มันมีวิธีการ
อืม
ทำให้คนทำอะไรไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็แล้วแต่เนี่ยได้หลักๆสองรูปแบบถ้าไม่เอานับเอากฎหมายมาลงโทษนะเอาแบบกระบวนการทางจิตวิทยานะ
ค่ะ ค่ะ
guilt and shame
อืม
อันหนึ่งคือทำให้รู้สึกผิด ถ้าเธอไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาตายไปอะคุณตำรวจจะรับความรู้สึกผิดนี้ไหวไหมแต่ตำรวจบางคนไม่รู้สึกผิดไง
อืม อ่า
หรือมนุษย์บางคนไม่รู้สึกผิดถูกไหมคะเพราะว่าความรู้สึกผิดมันต้องมีแบบโอ้โหมีอะไรเยอะมากกลไกทางจิตใจเนาะ
ค่ะ อืม
ประจานประจานนี่ไวมากเรียก shame guilt or shame มันได้สองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ shame ประจานเข้าไปเช่นถ้าไม่ทำตัวอย่างนี้จะอายโลกใบนี้ไหม
อืม
เนี่ยคนฝรั่งเข้ามาแล้วเห็นคนไทยเป็นอย่างนี้อายเขาไหมคำว่าอายเขาไหมก็คือใช้กระบวนการ shame อันนี้หนูดีก็เลยรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยทำถึงมากในกระบวนการประจาน
ค่ะ
จริง เนอะ
เออเพราะฉะนั้นอะอย่างถ้าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นเหตุการณ์ปูเป้ก็เห็นหลายคลิปนะว่าโอเคเราประเมินแล้วเราคงสู้อะไรไม่ได้แต่เราบันทึ
ได้
กคลิปเราเอากล้องหน้ารถของเราเนี่ยดำเนินเรื่องบอกยินดีนะคะใครอยากจะใช้คลิปจากกล้องหน้ารถดิฉันมีอยู่หรือว่าจะไปฝากไว้กับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีเพราะแน่นอนว่าการเป็นพลเมืองดีเราก็ต้องดูที่สวัสดิภาพของเราก่อนด้วยใช่ไหมคุณหนูดี
เออ จริงแล้วก็จะบอกว่าหลายเคสเลยนะจับคนร้ายได้อะค่ะจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเพื่อนบ้านในอเมริกาเนี่ยตำรวจใช้เยอะมากนะกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะเพราะฉะนั้นใครมีอย่างกล้องวงจรปิดบ้านหนูดีอ่ะคือถ้าใครมาบ้านหนูดีเนี่ยมันจะกวาดกวาดทุกมุมเลยกวาดแบบว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามีคดีฆาตกรรมในเพื่อนบ้านเราแบบ
อืม
ห้าสี่ห้าหลังรอบๆเนี่ยคือดิฉันกวาดยับเลยนะแล้วแบบเห็นกลางคืนเห็นอะไรดูได้ตลอดประมาณเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราทุกคนอะถ้าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันช่วยเหลือกันได้มากๆแล้วก็
ค่ะ
มันมีเคสหนึ่งในอเมริกาหนูดิจำไม่ได้ละที่เป็นจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษแต่เป็นเคสดังมากที่คุณพ่อเขาฆ่าภรรยาและลูกสองคนแล้วเขาไปทิ้งในบ่อน้ำมันอะใน
อืม
ถังน้ำดิฉันจำไม่ได้แต่ว่าคริสวัต
อ่า ในที่รกร้างซึ่งมันนานมากแล้วเออค่ะ
คริสวัต นานมากแล้วอันนี้ก็คือเป็นใน Netflix เลยนะเพื่อนๆไปดูได้ก็คือเนี่ยแหละใช้กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านคริสวัตใครที่อยากเปิดใจเริ่มอยากฝึกภาษาอังกฤษแล้วอยากดูคดีพวกเนี้ยเรารู้สึกว่าคนเล่าได้กลมกล่อมอ่ะหนูดีมีช่องหนึ่งใน
อืม
YouTube นะคะทุกคนชื่อ Coffee House Crimes คือเขาว่าจะมานั่งกินกาแฟเนี่ยชอบกินกาแฟแล้วดูไงคนนี้ก็ชอบกินกาแฟเหมือนกันนางก็จะมาเล่าเป็นผู้ชายรู้สึกเป็นอเมริกันหรือแคนาดาภาษาอังกฤษดีมากแต่เขาจะเล่าคดีต่างๆ ให้ฟังไม่มีเลื่อนไม่มีอะไรนะคะเขาจะเล่าให้ฟังว่าคดีเกิดยังไงไขคดีได้ยังไงจำง่ายมาก Coffee House แล้วก็ Crime แล้วก็ล่าสุดเราก็มีคดีในไทยเวลาจะเล่าคดีในไทยดิฉันหวาดเสียวทุกครั้งเลยกลัวเขาพูดถึงเมืองไทยในแง่ไม่ดีแต่ส่วนใหญ่เขาก็แบบเมืองไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากก็เล่าถึงทะเลวันนี้เราจะมาพูดคดีที่เขาพูดถึงล่าสุดรู้สึกจะเป็นไอซ์หีบเหล็ก
อ๋อก็นานมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะ
เนี่ยค่ะ นานมาแล้ว
bye bye กันไปค่ะเรามากระตุ้นว่าพวกเราสามารถเป็นเหมือนกล้องวงจรปิดพวกเราสามารถเป็นป้าข้างบ้านพวกเราสามารถเป็นพลเมืองดีได้โดยไม่ดูดายคุณหนูดี
ถูกต้องแล้วคุณต้องคิดไว้ในหัวก่อนอย่างตัวดีเองเนี่ยจะคิดไว้ในหัวก่อนเลยว่าทำยังไงดีถึงจะปลอดภัยและไม่เสี่ยงไปด้วยเพราะว่าอย่างเราอะ
อืม
ในฐานะแบบหนูดีอะเป็นแบบหน่วยกู้ภัยน่านน้ำเปิดตอนอยู่อเมริกาเนาะ
อืม
ก็คือกฎข้อแรกเลยของเราคือหนึ่งศพดีกว่าสองศพเสมอเพราะฉะนั้นต่อให้มีคนจมน้ำต่อหน้าแต่ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์พยุงตัวในน้ำของเราเองเราก็โดดลงไปไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องโทรเรียกคนมาช่วยโทรเรียกเจ้าหน้าที่หรืออะไร เพราะฉะนั้นคุณช่วยคุณต้องประเมินสถานการณ์เลยว่าคุณต้องช่วยให้สำเร็จให้ได้ในรูปแบบที่คุณต้องไม่เป็นอะไรไปด้วยแต่ถ้าคุณต้องเป็นอะไรไปด้วยคุณทำได้แค่เก็บหลักฐานและเก็บข้อมูล
อืม อืม ค่ะ
ท่องไว้เลยหนึ่งศพดีกว่าสองศพเสมอแต่กรณีที่คุณช่วยได้แต่คุณดูได้อันนี้ไม่ได้เลยนะแบบ
อืม
คุณต้องคิดว่ากลับกันเป็นลูกเป็นแม่เป็นพ่อเป็นเพื่อนรักคุณหรือเป็นตัวคุณเองอ่ะคุณอยากให้คนที่เขาผ่านมาเห็นเขาดูได้หรือเปล่าเนาะใจเขาใจเรานะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ทักทายมีคุณผู้
อืม